ส่าห์พยายาม การสร้างบุญสร้างกุศลนี้ เคยมีมาดั้งเดิมตั้งแต่กาลไหนๆพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สอนโลกให้มีความเสียสละ คือการทำบุญให้ทานไม่ให้ปราศจาก มนุษย์ของเราไปเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นชาวพุทธทานกับจิตใจกับความเป็นอยู่ของเราให้ติดแนบด้วยกันอย่าให้พลัดพรากจากกันโดยมีกินแล้วไม่มีทานอย่างนี้บกพร่องอีกทางหนึ่งเรามีมาอยู่มากินแล้วกินอย่าง อิ่มหนำสำราญแต่จิตใจนั้นแห้งผากจากบุญจากกุศลไม่มี สมบัติอันเป็นมงคลมหามงคลคือบุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการทำความดีเข้าหนุนจิตใจบ้างเลยนี่ เรียกว่าเราบกบกพร่องส่วนใหญ่มากทีเดียว เพราะร่างกายนี้อาศัยกันไปถึงวัน หนุ่มล่วง ถึงวันอายุไขเท่านั้นไม่ว่าท่านว่าเราสัตว์โลกนี้เกิดแล้วต้องตาย ถึงกาลเวลาแล้วใครจะจะอยู่ที่ไหนในน้ำบนบก หมอปราสาทราชมนเทียน ชีวิตจิตใจขาดเท่านั้นเรียกว่าคนตายได้ทุกสถานที่และทุกการด้วย นี่เป็นของสำคัญ เพียงเท่านี้แหละสำหรับอาศัยในโลกสมบัติเงินทองเข้าของ เราอาศัยแบบนี้เป็นความจำเป็นอย่างหนึ่งของเรา แต่ส่วนบุญส่วนกุศลนี้เป็นเครื่องสนับสนุน จิตใจของเราให้ไปสู่สถานที่ดีที่งาม เช่นอย่างท่านแสดงไว้ว่าสวรรค์ชั้นพรหม นี่จอมปราชญ์ทั้งหลาย เคยแสดงมานานแล้วสัตว์โลกทั้งหลายผู้มีบุญมีกุศลไปสวรรค์นิพพานเต็มอยู่หมดทั้งนั้นมีแต่สถานที่ที่อยู่สำหรับผู้เป็นคนบุญรักบุญรักกุศลรักศีลรักทาน อันที่นี้สถานที่ชั่วก็เป็นสถานที่อยู่ของคนรักบาปทำความชั่วช้าลามกคึกกระนอง ลบบุญลบบาปไม่มีในใจให้มีแต่ความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมความคึกความขนองอยากทำอะไรก็ทำตามใจไม่คิดอ่านไตร่ตรองว่าผิดถูกชั่วดีประการใดกันทำลงไปแล้วก็เป็นบาปเป็นกรรมตายแล้วก็ไปลงนรกนรกไม่ตั้งกองไว้สมัครผู้ใดที่จะไปตกนรกนะมีอยู่ธรรมดาเหมือนเรือนจำ ในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยอะไรเลยตั้ง เรือนจำก็ตั้งเอาไว้งั้นไม่ได้ประกาศความสมัครของนักโทษที่จะเข้ามาสู่เรือนจำมากน้อยเพียงไร แต่เรื่องกรรมของสัตว์คนชั่วย่อมมีคนดีย่อมมี คนดีก็ไม่เข้าคุกเข้าตารางคนชั่วแม้ไม่ประกาศรับสมัครมันก็เข้าเองดีไม่ดีความชั่วช้าละมกมีมากคนทำบาปทำกรรมมากไปติดคุกติดตารางมากยกตัวอย่างเช่น เวลานี้ก็ เรือนจำลาดยาว นักโทษเรายกเฉพาะ มาพูดเฉพาะนักโทษหญิง เต็มไปหมดในเรือนจำลาดยาวหาที่อยู่หลับนอนไม่ได้เลยทางกรมราชทัณฑ์ก็วิ่งไปหาหลวงตาไปขอความช่วยเหลือจากหลวงตาหลวงตาก็ได้มาดูจนเป็นที่ลงใจทุกอย่างการรื้อการถอนทุกอย่างตกลงกันเรียบร้อยจ่ายไปเรื่อยๆเวลานี้กำลังตั้งรากตั้งฐานจะปลูกบ้านปลูกตึกให้นักโทษหญิงอยู่ซึ่งเป็นจำนวนมากมายทีเดียว นอนนี่เกลื่อนอยู่เหมือนขอนสูง นอนไม่มีที่นอนไม่มีที่ใครเคลื่อนย้ายไปไหนก็เป็นนั้นว่าหมดสิทธิ์ในการนอน ไหลกันไปไหลกันมาเหมือนสูงทั้งท่อนอยู่ในเรือนจำลาดยาวนั่นแหละ หลวงตาก็ได้อุตส่าห์พยายาม <coughs> ได้ตกลงกับช่างเรียบร้อยแล้วจะสร้างตึกให้สองหลัง <coughs> หลังหนึ่งความยาวทั้ง หลังหนึ่งสามชั้นสามชั้นด้วยกันทั้งสองหลัง กว้างและยาว คาดกำ จำนวนของ การ ใช้จ่ายหรือว่าค่าตึกเหล่านี้ก็คงไม่อย่างน้อยคงไม่ต่ำกว่าสามสิบล้าน นี่ก็ไม่มีใครสมัคร ไม่ไม่เรือนจำเหล่านี้ไม่รับสมัครใคร แต่มันก็มีความจำเป็นจำใจ พวกคนชั่วก็มีคนดีก็เยอะที่อยู่นอกเรือนจำก็มากมายนี่คือคนดี เขาไม่ไปเข้าไม่ติดคุกติดตารางคนที่คิดอ่านอะไรไม่มีมีแต่ความอยากความทะเยอทะยานสุขเอาเผากิน ไม่คิดดีคิดชั่วประการใดแล้วก็ไปทำความชั่วช้าลามก ไปติดคุกติดตารางเกลื่อนอยู่ในนั้นหาที่หลับที่นอนไม่มีหลวงตาก็ได้อุตส่าห์พยายามช่วยเหลือดังที่ว่ามานี้แล้วการกล่าวธรรมก็ขออภัยจากท่านผู้ฟังทั้งหลายด้วยว่า <coughs> หลวงตาเทศนาว่าการทุกวันนี้ไม่เป็นเหมือนแต่ก่อนนะหลงลืมไปพูดไปหลงลืมไปความจำตัดขาดตัดขาดพูดไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วขาดวรรคขาดตอนต่อใหม่ขึ้นมาเรื่อย อันใดที่ เข้าอกเข้าใจหรือจับได้ในคำใดก็กรุณายึดไปเป็นหลักเกณฑ์อันใดที่ตกขาดไปแล้วก็ให้ผ่านไปเสีย ตั้งแต่ก่อนก็ไม่เคยเป็นเวลานี้เริ่มแล้วการเทศกับการหลงลืมวกเวียนไปมาเป็นแล้วเวลานี้ก็กำลังเทศถึงเรื่องเรือนจำก็ไม่ทราบว่ามาจากไหนมาถึงเรือนจำลาดยาวแล้วมาสาเหตุเป็นมาจากอะไรนี่ลืมหมดแล้วนะพูดแต่เรื่องเรือนจำว่าลาดยาวเท่านั้นแล้วที่ก็จะต่อไปถึงเรื่องความว่า สถานที่อยู่ของคนชั่วคนดีก็ดีไม่มีใครไม่ได้เขียนเป็นป้ายสมัครเอาไว้ <coughs> ว่าสวรรค์ชั้นนี้รับสมัครคนบุญจำนวนเท่านั้นเท่านั้นมาเป็นเทบุตรเทวดาอยู่สวรรค์ชั้นนี้จำนวนเท่านั้นองค์เท่านี้องค์ ชั้นนั้นชั้นนั้นจนกระทั่งถึง ปรนิมมิตวสาวดีสวรรค์หกชั้น ว่าให้ผู้ทำความดีทั้งหลายเขียนใบสมัครมาขึ้นสวรรค์ชั้นนั้นนั้นนั้นอย่างนี้ก็ไม่มี พรหมโลกสิบหกชั้นก็ไม่ได้เขียนใบสมัครให้ผู้มีบุญทั้งหลายขึ้นไปอยู่ ตามอำนาจแห่งบุญกรรมของตนจนกระทั่งพระนิพพานก็ไม่มีใครเขียนใบสมัครประกาศเอาไว้ในแดนแห่งนิพพานเลยแล้วสัตว์โลกทั้งหลายก็ผู้มีบุญมีกุศลมากน้อยตามวิบากกรรมของตนก็หลั่งไหลขึ้นสู่สวรรค์มีจำนวนมากจำนวนมาก จาเพียงจาตุมชั้นหนึ่งจนกระทั่งถึง ชั้นหกปรนิมมิตสาวดีเต็มไปด้วยชาวสวรรค์ ผู้ใจบุญทั้งหลายเกิดจากการสร้างคุณงามความดีมีหิริโอตตัปปะฟังเสียงอัดเสียงธรรมฟังเสียงครูเสียงอาจารย์ฟังเสียงศาสนาเพราะศาสนาเฉพาะอย่างยิ่งพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่แม่นยำ ถ้าเป็นแปลนบ้านก็แปลนที่แม่นยำตรงเข้าเข้ากันได้กับว่าสวากขาตธรรม ตรัสไว้ชอบแล้วนั่นคือแปลน ของศาสนา ก้าวเดินเพื่อมรรคผลนิพพานตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถ้ำถึงความสุดยอดแห่งบรมสุขได้แก่พระนิพพานจะก้าวเดินไปตามแผนนี้ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอนอย่างใดอุตส่าห์พยายามปฏิบัติตามนั้นทั้งยากทั้งง่ายก็ทำไปเต็มกำลังของตนนี่ เรียกว่า ลูกศิษย์ที่มีครู สัตว์ทั้งหลายที่มีศาสนาประจำตนย่อมมีศีลมีธรรมประจำตน เมื่อมีศีลมีธรรมประจำตนแล้วย่อมมีบุญมีกุศลประจำตนจากการบำเพ็ญของตน จึงไหลขึ้นไปไหลขึ้นไปสวรรค์แต่ละชั้นละชั้นจนกระทั่งนิพพานไหลขึ้นไปไม่อัดไม่อั้นเพราะคนสร้างคุณงามความดีมีจำนวน ไม่ขาดวรรคขาดตอนและมีจำนวนมากมายนี่ไม่ได้สมัครก็ตามหากเป็นหลักตามหลักธรรมชาติของบุญกรรมแห่งผู้บำเพ็ญธรรมได้มากน้อยเพียงไร <coughs> ผู้บำเพ็ญความดีได้ขั้นนี้สมควรแก่สวรรค์ชั้นนี้ก็ก้าวไปถึงเองขึ้นเอง บุญคุณงามความดีส่งไปถึงจุดที่พอเหมาะพอดีกับบุญกับกรรมของตนเป็นชั้นๆขึ้นไปถึงพรหมโลกผู้สิ้นกิเลสแล้วเพราะการสร้างบารมีมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ถึงนิพพานพ้นจากทุกข์โดยถ่ายเดียวเท่านั้นโดยที่ไม่มีใคร และไม่ได้ติดประกาศว่าสมัครก็ตามหากเป็นไปด้วยบุญด้วยกรรม แม้นรกก็เช่นเดียวกัน นรกมีกี่หลุมก็เป็นความสัตย์ความจริงเช่นเดียวกับสวรรค์ชั้นพรหมนั่นแหละ ไม่ประกาศก็ตามสัตว์ชั่วทั้งหลายที่ทำความชั่วช้าลามกมาไปตกนรกหมกไหม้นี่มีจำนวนเท่าไหร่จนกระทั่งนรกแน่นแออัดยิ่งกว่าเรือนจำในลาดยาวซะอีกแต่มันก็เป็นกรรมของสัตว์ เรือนจำคือนรกของสัตว์โลกนั้นไม่แน่น มันแน่นที่สัตว์โลกมันทรมานที่สัตว์โลก ทั้งทั้งทรมานด้วยบาปด้วยกรรมของตนประเภทหนึ่งแล้วทั้งทรมานด้วยนรกคับแคบตีบตันบีบเข้าหลายด้านหลายทางมีแต่กองทุกข์เต็มในโลกอเวจีนี่ก็นรกก็ไม่ได้ประกาศเอาไว้แต่สัตว์หากมีความสมัครใจเองทำความชั่วช้าลามกปิดไว้ไม่อยู่ ประตูนรกจะมีสักกี่ชั้นถูกพังไปด้วยอำนาจแห่งบาปกรรมของสัตว์หนาแน่นขนาดไหนนรกนี้เปิดอ้าเปิดอ้าตลอดเวลาสัตว์ไหลเข้าไปตกลงในนรกนรกเสวยทุกขเวทนาใจนี้ไม่มีคำว่าตายไม่มีคำว่าฉิบหายจะเป็นความทุกข์ความทรมานมากน้อยเพียงไรก็ยอมรับตามกรรมของตนทุกข์มากขนาดไหนก็ยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่ยอมฉิบหายคือใจดวงนี้นี่ก็ไม่ได้มีการสมัคร เห็นไหมนรก แต่ละหลุมละหลุมไม่ได้เขียนประกาศสมัครนักโทษทั้งหลายให้ไปตกนรกหลุมนั้นๆพวกสำนักเอาพวก สถานที่ที่เป็น ที่เกิดของเปรตของผีของยักษ์ของมารเต็มทั่วโลกธาตุก็หากมีอยู่ตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตนนั่นแหละนี่สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามอำนาจแห่งกรรมไม่ได้เป็นไปตามอำนาจแห่งการประกาศ เฉยๆอย่างที่โลกเขานี้ประกาศรับสมัครนั้นประกาศรับสมัครนี้ครั้นไปแล้วก็ พอแล้วการมักรับสมัครพอแล้ว ผู้ที่รับสมัครผู้ไปสมัครก็เลยไม่ ได้ตามความมุ่งหมายอย่างนี้ไม่มีทั้งในแดนนรกทั้งในแดนสวรรค์ขอให้ทำเถิดทำความดีถ้าหากว่าสวรรค์บกพร่องไม่มีที่อยู่ที่อาศัย ตลอดถึงพรหมโลกแดนนิพพานบกพร่องแล้วพระพุทธเจ้าไม่มีใครฉลาดแหลมคมเกินพระองค์เลยจะทรงประกาศลงทันทีว่าท่านทั้งหลายอย่าทำบุญมากนักเมื่อทำบุญมากสวรรค์ไม่มีที่อยู่คับแคบตีบตันไปหมดแล้วเวลานี้เพราะคนบุญมีจำนวนมากพรหมโลกก็เหมือนกันคับแคบตีบตันไปหมดยิ่งนิพพานโดยแล้วเป็นความสุขอันสูงสุดใครก็มีความกระหยิ่มยิ้มย่องอยากไปนิพพาน แล้วก็นิพพานก็แน่นหมดอย่างนี้ไม่เคยมีขอให้ทำเถิดขึ้นชื่อว่าการทำบุญทำกรรมเป็นความพอเหมาะพอดีกับ ความดีของเจ้าของนั่นแหละจะไปเองอยู่เองเสวยเองมากน้อยตามอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมของเจ้าของแล้วผู้ที่ทำไปตกนรกหมกไหมก็เหมือนกันเราจะไปตำหนิติเตียนยมพบาลก็ไม่ได้ตำหนิติเตียนนรกก็ไม่ได้ตับติตำหนิติเตียนความแผดเผา ที่ทรมานสัตว์โลกในแดนนรกก็ไม่ได้มันเป็นกรรมของเราที่สร้างไว้ตั้งแต่เป็นมนุษย์ครั้นเวลาสร้างไว้นี่ก็เป็นความเดือดร้อนใน โจรมารความไม่ดีของคนที่ทำความชั่วช้าละโมกเผาคนทั้งเป็นอยู่ในแดนนี้แล้วจากเผาคนทั้งเป็นนี้ก็ไปเผาผีทั้งตายอยู่ในนรกจากมนุษย์ผู้สร้างแต่บาปแต่กรรมด้วยความกล้าหาญชาญชัยลบบาปลบบุญว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนี่แหละตายแล้วก็ไปลงนรกจมอยู่ในนั้นไม่เห็นใครมาอุทธรณ์ ขอมาแก้ไขกติกาเสียใหม่เรื่องแดนนรกแผดเผาเกินไปควรจะลดหย่อนผ่อนผันความร้อนให้แก่พวกสัตว์นรกทั้งหลายบ้างเหล่านี้ขออุทธรณ์ไม่ไรไม่ได้เพราะกรรมของตัวเองเวลาทำบาปทำกรรมไม่เคยอุทธรณ์ไม่เคยยับยั้งเจ้าของอยากทำอย่างไรก็ทำตามใจแต่ผลเกิดขึ้นมาก็สนองกันตาม อำนาจแห่งกรรมของตัวเองนั่นแหละนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายซึ่งเวลานี้กำลังเตรียมพร้อมเกิดขึ้นมานี้เตรียมพร้อมที่จะตายต่อไปเตรียมพร้อมที่จะตายตายแล้วเตรียมพร้อมที่จะเกิด การเกิดนั้นเกิดจะไปเกิดในสถานที่ใดเราดูความเตรียมพร้อมแห่งการทำความดีความชั่วของเราถ้าเราทำความชั่วช้าลามกมากนี่เราเตรียมพร้อมที่จะลงนรกเมืองผีแล้ว เราเตรียมพร้อมตั้งแต่เป็นมนุษย์เมืองคนสร้างแต่บาปแต่กรรมเขาสร้างคุณงามความดีชักชวนไปวัดไปว่าหาเรื่องหาราวดุด่าว่ากล่าวเขา เราไปตั้งแต่ทำความชั่วช้าลามก ชวนไปวัดไปวาม ความเกิดเกิดความโกรธความเครียดแค้นไม่พออกพอใจยังดุด่าว่ากล่าวแช่งด่าเขาอีกก็มีเยอะคนใจบาปด่าคนทำบุญนี่ เป็นอย่างนี้แหละครั้นเวลา ไปทำไปทำตั้งแต่สิ่งที่จอมปราชญ์ทั้งหลายตำหนิติเตียนคือสร้างแต่บาปหาบแต่กรรมตื่นขึ้นมาวันหนึ่งวันหนึ่งทำตั้งแต่ความชั่วด้วยความชินชาของตัวเองนิสัยที่เคยทำความชั่วแล้วไม่ได้ทำอยู่ไม่ได้วันหนึ่งอยากทำแต่ความชั่วช้าลามกเหมือนยาเสพติดนั่นเองยาเสพติดไม่ได้กินไม่ได้วันหนึ่งวันหนึ่งต้องกินยาเสพติดแล้วจมไปเรื่อยๆเลยไม่มีการฟื้นฟูเพราะยาเสพติดนั่นเลยอันนี้ก็เหมือนกันคนทำความเสียหายทำความชั่วช้าลามกจนกลายเป็นนิสัยสันดานเป็นยาเสพติดในสันดานแล้วนี้ จานรกนั้นจนกระทั่งถึงอิจฉาละอาใจนั่นแหละไม่อยากรับมันก็ลงไปให้รับจนได้ไปติด อยู่ในนรกเต็มอยู่ในนรกแล้วก็ เวลาตายลงไปนั้นใจดวงนี้เองมันไม่ฉิบหายไม่ตายแทนรับรับความทุกข์ทรมานตลอดมา พอพ้นจากบาปจากกรรมนั้นแล้ว ก็มาทำความชั่วช้าละโมกอีกตกอีกตกอีกตกอีกอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา นี่ควรจะเข็ดจะหลาบถ้าเป็นใจมนุษย์ของเรา เฉพาะอย่างยิ่งคือชาวพุทธแล้วควรจะรู้เนื้อรู้ตัวตั้งแต่บัดนี้อย่าไปทดลอง อย่าไปเสี่ยงในสิ่งไม่ดีทั้งหลายผู้ที่ประกาศ ความแน่นอนมานั้นคือองค์ศาสดาคือพระพุทธเจ้า ว่าบาปมีจริงบุญมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงแล้วสัตว์โลกทำบาปเป็นบาปจริงๆตกนรกจริงๆสัตว์โลกผู้ทำบุญการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาไปสวรรค์จริงๆไปพรหมโลกไปนิพพานจริงๆไม่มีสงสัยนี่คือองค์ศาสดาเป็นผู้ประกาศยืนยันไว้แล้วเรายังไม่เชื่อศาสดาเราจะเชื่อเราเก่งกว่าศาสดาแล้วบทเวลาไปตกนรกจะไปหาเรื่องหาราวใส่พระพุทธเจ้าไม่ได้ต้องหาเรื่องหาราวใส่เราผู้รับของถูกนี่พี่น้องทั้งหลายให้ทราบเสียตั้งแต่บัดนี้นะ เราเวลานี้เรามาเราเตรียมพร้อมนี่เป็นที่พักของเราในภพหนึ่งเราได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นที่พักของเราภพหนึ่งเราจะตั้งเนื้อตั้งตัวเสาะแสวงหาคุณงามความดีประการใดเพื่อภพชาติต่อไปที่เป็นสิริมงคลแก่เราก็ให้รีบเร่งขวนขวายตั้งแต่ลมหายใจยังมีอยู่นี่คือยังมีชีวิตอยู่เวลาตายแล้วจึงนิมนต์พระมากุศลธรรมมามันไม่เป็นท่าเป็นทางอะไรนะให้รีบเร่งขวนขวายจะตั้งแต่บัดนี้ถ้าใครเคยทำความชั่วช้าละโมกมาก็ให้หลีกเว้นให้ค่อยลดละเป็นลำดับลำดาจนกระทั่งถึงตัดขาดจากความชั่วช้าละโมกนั้นแล้วเรื่องนรกหมกจากจากบาปจากกรรมนั้นแล้วเรื่องนรกหมกไหม้ก็ห่างไกลกับเราไปเองเพราะเราไม่ดื้อนานหานทำโดดเข้านรกด้วยความไม่เชื่อบุญเชื่อกรรมจากศาสดา เราเชื่อแล้วเราพยายามแก้ไขดัดแปลงตัวเองจะเป็นคนดีคนดีเรื่อยไปสัตว์โลกทุกคนเราอย่าเอาอะไรมาเป็นประมาณ ยิ่งกว่าการกระทำดีกระทำชั่วของเราเพราะสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศไว้แล้วว่า กัมมังสัตเตวิภัชติจริดังหีนัปปณีตังกรรมย่อมเป็นเครื่องจำแนกแจกสัตว์ให้ปราณีตเลวทรามและมีความสุขทุกข์ต่างกันนี่แล้วสัตว์ใดที่สร้างความชั่วช้าละโมกสัตว์นั้นก็จะไหลลงไปสู่ความเลวทรามมีความทุกข์ความเดือดร้อนเป็นเงาตามตัวแยกไม่ออกแล้วผู้ใดที่มีการเลือกเฟ้นทำอะไรคิดอ่านไตร่ตรองถึงความผิดถูกชั่วดีคัดเลือกแล้วค่อยทำทำแต่คุณงามความดีผู้นี้ก็จะไปสู่สถานที่ดีนี่เป็นเครื่องตัดสินตัวเองเราจะไปหาพี่ผู้พิพากษาที่ไหนนอกจากกรรมดีกรรมชั่วของเราจะเป็นเครื่องตัดสินตัวเราเองจะไปตำหนิพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ตำหนิผู้ใดตำหนินรกก็ไม่ได้ จะไปชมเชยสวรรค์อย่างเดียวก็ไม่ต้องดูตัวเองเป็นเครื่องวัดเครื่องตวงกับทางสูงทางต่ำทางสูงคือสวรรค์ทางต่ำได้แก่นรกเวลานี้เรามีความรักใคร่ใกล้ชิดติดพันกับความชั่ว เลวทรามอย่างไรบ้างให้ดูตัวเองอ่านตัวเองตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งบัดนี้ เราได้คิดความดีความชั่วสำหรับตัวเราได้อย่างไรหรือไม่ทั้งๆทที่เราเป็นผู้รับผิดชอบตัวเองตั้งแต่วันเกิดมา เกิดมามันมีหลายวันหลายคืนหลายปีหลายเดือน วันหนึ่งคืนหนึ่งเราได้คิดอ่านไตร่ตรองเราอย่างไรบ้างหรือไม่หรือจะมีจะให้แต่กิเลสมันมาลบล้าง ของมันด้วยความโง่ของเรานี่เสียวิ่งตามกิเลสแล้วว่าอะไรก็ไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีสร้างแต่บาปอาบแต่กรรมเวลาตกนรกแล้วผลของกรรมนี้จะมอบให้ใครท่านแสดงไว้แล้วกรรมสกโกหิกรรมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมวติสรโนยังมังกลิสามิกริยานังวาปาปักกังวาตตถายาโทภวิสามิ เรามีกรรมเป็นของเรามีมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นเผ่าพันธุ์นี่เราทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วกรรมนั้นเป็นเป็นของเรานี่ให้เราเลือกเสียกรรมเป็นของเราให้เป็นกรรมดีกรรมที่เป็นกรรมเป็นเวรที่จะเผาผลาญเราด้วยการทำชั่วให้คัดออกตัดออกเสียตั้งแต่ ในชาตินี้ที่เรารู้เดียงสาภาวะอยู่อย่าทำสุ่มสี่สุ่มห้าแบบสุกเอาเผากินมันจะเป็นความเสียหายแก่ตัวของเราเอง ในเวลานี้ ตายไปแล้วเราจะไปแก้ไขไม่ได้นะเหมือนพวกนักโทษที่เขาจูงเขาเรือนจำแล้วเราจะไปแก้ไขถอดถอนอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเป็นนักโทษร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เวลาจากนี้ไปแล้วความชั่วช้าละมกมีน้ำหนักมากอะไรต้านทานไว้ไม่ได้นะกรรมดีกรรมชั่วมีน้ำหนักมากเสมอกันใครมีกรรมชั่วมากไหลลงไปเลยอะไรยับยั้งไว้ไม่ได้ผู้มีกรรมดีก็ ไหลขึ้นสู่สวรรค์พรหมโลกนิพพานเลยไม่มีอะไรหักห้ามได้เลยนี่เพราะกรรมของตัวเองสร้างอุปสรรคและสร้างความราบรื่นดีงามให้แก่ตนเองด้วยการทำคุณงามความดีหรือการทำความชั่วมันขึ้นอยู่กับเรา เราจะไปตำหนิติเตียนผู้ใดยิ่ง ศาสนาพระพุทธเจ้าของเรานี้เป็นศาสนาที่เลิศเลออยู่แล้วเลิศเลอสุดยอดแล้วไม่มีศาสนาใดที่จะเกินพุทธศาสนาการกล่าวทั้งนี้เราไม่ได้เดียบย่ำทำลายดูถูกเหยียดหยามศาสนาใดแต่เรากล่าวด้วยความตัดความจริงตามหลักความจริงที่พระเจ้าทรงเป็นศาสดามานี้พระพุทธเจ้าสิ้นกิเลส กิเลส เป็นตัวมัวหมองมืดตื้อปิดบังพระทัยไม่ให้เห็นบาปเห็นบุญคุณโทษนรกสวรรค์พระองค์ได้กำจัดมันออกหมดแล้วสว่างจ้าเห็นหมดทั้งบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานเปรตผีประเภทต่างๆซึ่งได้รับพระนามว่าโลกวิทู <coughs> ทรงรู้แจ้งทั้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึงไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้าสอนโลกด้วยความเป็น <coughs> เป็นผู้สิ้นกิเลสความสิ้นกิเลสไม่มีอะไรสงสัยในในพระทัยเต็มไปด้วยธรรมทั้งดวงแล้วสอนโลกก็สอนด้วยธรรมที่สว่างกระจ่างแจ้งแล้วนั้นนี่ศาสนาพระพุทธเจ้าศาสนาน้องนั้นเป็นศาสนาที่มีกิเลส ย่อมมีผิดผิดพลาดพลาดเป็นธรรมดา ของคนมีกิเลสธรรมดากิเลสย่อมมีรูปรูปคำคำกำดำกำขาวไม่แน่นอนเหมือนผู้สิ้นกิเลสแล้วสว่างกระจ่างแจ้งไปหมดนี่เราก็ได้เกิดพบพระพุทธศาสนาอย่านอนใจกันนะอืมตายแล้วจะไปจมกันในนรกนรกไม่ใช่เป็นของพึงปรารถนาเราเป็นมนุษย์ทั้งคนไม่มีใครฉลาดเกินเราเราทำไมจะไม่ยอมเชื่อนรกพระพุทธเจ้าจอมปราชญ์แท้ๆเป็นผู้สอนไว้ว่านรกมีเคยเผาสัตว์มากี่กับกี่กันแล้วทำไมจะไปอาจหาญชาญชัยตั้งแต่เราคนเดียวถ้าไม่อยากจมทั้งเป็นขอให้พากันระมัดระวังเสียตั้งแต่บัดนี้ที่มีชีวิตอยู่คุณงามความดีอันใดที่จะเกิดเป็นผลประโยชน์แก่ตัวและจิตใจของเราแล้วเอาขอให้พากันสร้างถึงยาก